ที่จุ๋มนำมาทำไฟ นำมาตกแต่งนำมาสร้างองค์เพิ่ม หรือแม้กระทั่งความสวยงามที่ทุกๆคนเห็น มาจากเงินที่ทุกคนได้มาเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือ มาจากคนที่ได้คิว VIP มาจากคนที่เป็นคิวออนไลน์และที่ขาดไม่ได้ลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนทัวร์จุ๋มมิรันตีจะถามว่าเงินก็มาลงที่เทวาลัยทำเพื่ออะไรคนที่เดือดร้อน คนที่ลำบากคุณสามารถเดินเข้ามาที่นี่ได้เลยนั่นคือจุดประสงค์ที่จุ๋มสร้างเทวาลัยคืออะไรรู้ไหม ทำเพื่อให้ไม่ใช่ทำเพื่อรับ ให้ทานโปรยทานแม่สอนจุ๋มเสมอว่า เราตายไปสิ่งที่เราได้คือบุญมีใครเอาแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาไปได้ไหมไม่มีแม้กระทั่งเหรียญบาทที่อมในปากคุณก็เอาไปไม่ได้เอาไปได้เพียงแค่บุญแล้วนั่นคือสิ่งที่จุ๋มทำในปัจจุบันจุ๋มบอกทุกคนเสมอว่าที่นี่สร้างมาเพื่อให้ จุ๋มไม่ได้ต้องการอะไรจากใคร จุ๋มไม่ได้ต้องการอะไรจากใครขอให้ทุกคนที่เป็นหนี้ปลดหนี้ ขอให้ทุกคนที่ไม่มีโชคมีโชคขอให้ทุกคนที่ติดขัดในเรื่องการงานการเงินผ่านพ้นในทุกเรื่อง แล้วคนเรามีงานมีเงินสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสุขภาพต้องแข็งแรง เพราะถ้าวันนี้คุณมีงานมีเงินแต่สุขภาพคุณไม่แข็งแรงคุณก็ทำอะไรไม่ได้ วันนี้จุ๋มอยากจะบอกว่า จะร้องไห้ครูบาศักดิ์เมตตามากท่านอ๋อง พระอาจารย์แต้มอาจารย์เทพวรมันอาจารย์รุ่งฟ้า คือเชื่อไหมว่าวันนี้คนจะมามากมาน้อยจุ๋มบอกว่าคุณ จ่ายเท่าไหร่ไม่ว่าจุ๋มหาได้ แต่สิ่งหนึ่งคือทุกคนมาต้องเห็นผล ครูบาอาจารย์เมตตาพวกเราเรามีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนก็ต้องดีขึ้นเหมือนเรา เทวาลัยจะสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนู้นจุ๋ย จุ๋มจะไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีแม่บี แล้วเทวาลัยจะไม่สำเร็จถ้าไม่มีพวกเราทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ใช่แค่ของจุ๋มมิรันตีแต่มันคือของเราทุกคนที่เรามาร่วมกันที่เรามาช่วยกันที่เราตั้งใจ จุ๋มไม่เคยคิดร้ายกับใครต่อให้วันนี้ใครจะทำจุ๋มเจ็บแค่ไหนถามคนที่อยู่รอบตัวจุ๋มได้จุ๋มให้อภัยทุกคนเสมอแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือกรรมมีจริง พระแม่มีจริง ที่นี่มีแต่ให้ และนี่คือเทวาลัยพระแม่ขอเปลี่ยนชื่อนับตั้งแต่วันนี้เป็นเทวาลัยพระแม่ทุรคาขอบคุณค่ะ
วิชโยโหอิจยาสุจยมังคะเลอป
สัพเพกเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนติ
มนต์มันตรานะคะให้กับคุณจุ๋มนะคะ เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้
ข้าพเจ้า ขอสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน รวมถึงเบื้องบาดาล ณ วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ดี วันมงคล ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย บายศรี บริวาร นาคราช บายศรีบัลลังก์ บายศรีเทพ ขอให้รวยเร็วๆ รวยแรงๆ รวยไวๆ สาธุ สาธุ สาธุ